สวัสดีค่ะ มาพบปุ้ย UK Spawn Channel นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับปุ้ยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะ ปุ้ยก็มาทำช่องเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้นะคะ ปุ้ยมาในคอนเทนต์ Calendar นะคะ Calendar นะคะ 2023 นะคะ ก็คือเป็นรูปเป็นปฏิทินนะคะ เป็นปฏิทินนะคะ ปุ้ยก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ซึ่งปุ้ย ก็ได้มาระยะหนึ่งแล้วแหละ จนเข้าแบบ January February ใช่ไหมเดือนนี้นะคะ ก็เดือนกุมภาแล้วปุ้ยก็ยังแบบว่ายังไม่ได้ทำนะคะ วันนี้ปุ้ยก็เลยโอเคนะคะ ก็เลยแบบมาทำนะคะ แล้วก็แบบ ทำช่องเนาะทำคอนเทนต์นะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยก็จะเอา calendar ของเขาเนี่ยเอามาให้ดูนะคะ ว่าของไอร์แลนด์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็จะเป็นรูปลักษณ์ประมาณนี้นะคะ จะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าเป็นของคนไทย ส่วนมากก็จะเป็นแบบว่าเป็นตัวเลขเนาะ เป็นตัวเลขขึ้นเลยเนาะ ก็จะเป็นรูปแบบว่า ที่ปุ้ยจำได้เนาะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นรูปดาราใช่ปะคะของ แต่ละช่องเนาะ แต่ว่าที่นี่นะคะ ปุ้ยก็จะเป็นรูปธรรมชาตินะคะ เป็นรูปธรรมชาติ อันนี้เป็นรูปธรรมชาติ ของประเทศเขาเนาะ ปุ้ยมาเริ่มเลยนะคะ อันนี้ January นะ January นะคะ ก็ ลงท้าย 31 วันนะคะ ไอที่เป็น มกราคม ลงท้ายด้วยคมนะคะ 31 วันเนาะ ถ้าลงท้ายด้วยยนก็จะ 30 แล้วก็ถ้าเป็นกุมภาก็จะเป็นอยู่ประมาณ 28 29 เนาะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น January นะคะ ก็มี 31 วันนะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ รูปต้นไม้นี่ปุ้ยว่าสวยดีนะ ปุ้ย เคยคิดอยากจะได้อยู่แต่ว่ายังหา แบบที่ชอบไม่เจอนะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น เดือน ไหนนะ February นะคะ February เป็น February นะ ก็จะเป็นของเดือนนี้นะคะ มี 28 วันนะ ปีนี้นะ ก็จะมี 28 วันนะคะ February นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบเป็นภูเขาเห็นไหม เป็นภูเขาแบบ มีหิมะหน่อยเนาะ เพราะว่ามันเมืองหนาวเนาะ ต่อไปจ้า March นะคะ March March นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นโขดหินแบบนี้นะ เขาเป็นเมืองหนาวนะ ส่วนมากประเทศเขาก็จะเป็นแบบว่าโขดหิน ถ้าเป็นอย่างทะเลส่วนมากก็จะเป็นโขดหินนะ ไม่ใช่แบบว่าหาดทรายเลยนะคะ ก็จะน้อยมากนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเคยดูหนังในแบบ หนังต่างประเทศนะ เราก็จะเห็นแบบว่ามันเป็นแบบ ยังไง เขาก็จะทำบ้านช่องเขาจากโขดหินอะทำปราสาทอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะแข็งแรงทนทานอยู่ได้นาน หลายปีนะ แล้วก็สำคัญก็คือกันหนาวได้ดี ได้เป็นอย่างดีนะ ถ้าใครมาเที่ยวยุโรปจะรู้นะคะ ต่อไปนะ เพราะว่ามันจะไม่ได้เหมือนกันนะ มันจะไม่บรรยากาศมันจะไม่ได้เหมือนเอเชีย เท่าไหร่เอเชียนี่ก็จะเป็นแบบ <coughs> มีแดดนะคะ มีแดดร้อน เพราะว่าตอนที่ปุ้ยอยู่เมืองไทยปุ้ยอาบน้ำ3รอบต่อวัน เช้าเที่ยงเย็นนะ เพราะว่าปุ้ยต้องเข้าแบบว่าเข้าสวนอ้อยเด้อ ไปทำสวนกับพ่อกับแม่ แล้วก็เย็นก็กลับมาขายของ เปิดร้านขายของนะคะ ค่ะ ต่อไปนะ <coughs> ก็จะเป็น April นะ April ก็จะเป็นแบบ เป็นประมาณนี้นะคะ เป็นภูเขา มีน้ำนะ ต่อไปจ้า May ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เป็นปราสาท เป็นปราสาทเห็นไหมคะ โอ้ยสวยงามมาก นะคะ เป็นปราสาทสวยงามนะคะ จัด ต่อไปนะคะ ต่อไปก็ June จ้า June ก็จะเป็นรูปบ้านแบบนี้นะคะ เป็นรูปบ้านนะ เป็นบ้านแบบ ทรงดั้งเดิมนะคะ แบบธรรมดา แบบ จัดสวนนิดหน่อยนะ ต่อไปนะคะ เมื่อกี้อะไรปุ้ยไล่มาอะไรนะ ถึงอะไรแล้ว <laughs> June ต่อไปนะคะ ก็ July นะคะ July นะคะ อันนี้คือเขามาแค่นี้นะคะ แล้วเขาก็ พลิกมาอีกด้านหนึ่งนะคะ พลิกมาอีกด้านหนึ่งก็คือ July เพื่อน แฟนกำลังทำก็สะอาดนะคะ หน้าต่างให้นะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น July นะ เมื่อกี้ปุ้ยลืมให้ดู รูปบ้านแล้วใช่ปะ รูปบ้านนะคะ เมื่อกี้เป็นรูปบ้าน อันนี้คือ June July นะคะ ก็จะเป็นแบบประมาณ เป็นเรือ นะคะ เป็นแบบทะเล เป็นเรือ แล้วก็มีแบบ บ้าน รีสอร์ท ห้องพักอะไรอย่างนี้นะ ต่อไปนะคะ ก็ August นะคะ July แล้วก็ August นะ August ก็จะ เนี่ยนะคะ เขาก็จะถ่ายรูปประมาณบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นน้ำเนาะ เป็นแม่น้ำนะคะ เป็นพระอาทิตย์ตกดิน นะคะ ต่อไปนะคะ September นะคะ September ก็จะเป็น รูปภาพของการเก็บเกี่ยวนะคะ รูปภาพของการเก็บเกี่ยวนะ อันนี้เห็นไหมที่มันเป็นแบบว่า กองฟางประเทศเขานะ เห็นชัดๆไหมคะ ก็จะมีเครื่องทำไอ้นี่นะคะ กองฟางนะคะ ต่อไปนะ October นะคะ October ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบเหมือน ต้นไม้ผลิใบนะคะ ก็ จะเป็นแบบว่าแบบ ต้นไม้ผลิใบ ที่แบบก็สวยนะ เป็นแบบ หลากหลายสีนะคะ สีแดงมั่งสีเหลืองมั่งอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปเนาะ November นะคะ November ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่า river นะคะ เป็นแม่น้ำนะ แล้วก็มี หมู่บ้านนะคะ ติดแม่น้ำเนาะ ต่อไปจ้า เดือนสุดท้ายแล้วเย่นะคะ ก็คือ December นะคะ December ก็จะเป็นแบบประมาณ เป็นเขาภูเขา หิมะนะคะ ก็จะปกคลุมไปด้วยหิมะ เป็นช่วงฤดูกาลที่แบบว่า จะมีหิมะตกนะคะ เป็นช่วงคริสต์มาสพูดง่ายๆนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะ อันนี้ก็จะมีประมาณ 30 December ก็จะเป็น30 วันนะคะ มี 30 วันนะเนี่ย ค่ะ สรุปว่าเสร็จแล้วนะ ปุ้ยก็เอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะว่า ของ ปฏิทินของต่างประเทศเป็นยังไงนะ ปุ้ยก็มายกตัวอย่างให้ดูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ย UK Supon Channel ต้องลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ้ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย